โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่ว่ามันคลายความร้อนออกไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเนื้อขนมปังเป็นยังไง อันนี้นะครับดูนะดูความแบบว่านุ่มของมันนะครับมันจะฟูขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับถ้าเรากดแบบนี้ นี่มันมีไส้กรอกด้วยนะ เดี๋ยวแกะให้ดู นี่ เนื้อขนมปังนุ่มมากๆนะครับเพื่อนๆดูนะ จะให้ดูใหญ่ในขนมปัง นี้ โอ้โหอันนี้ก็ทำกินทำขายได้เลยนะครับเพื่อนๆก็ยังไงก็ลองไปทำทานกันดูนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องไทยสุรินทร์กินแซ่บๆนะครับเพื่อนๆวันนี้ผมจะพาทำขนมปังไส้กรอกนะครับ ส่วนผสมก็จะมีอยู่แค่นี้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะมาไล่ก่อนนะว่ามีอะไรบ้างนะครับ อันแรกเลยนะครับเพื่อนๆมีแป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ อันนี้นะผมตวงไว้แล้วนะเดี๋ยวผมจะทิ้ง ส่วนผสมไว้อยู่ใต้คลิปนะเพื่อนๆก็เข้าไปดูนะครับแล้วก็ค่อยมาลงมือทำนะอันนี้แป้งสาลีอเนกประสงค์นะครับ น้ำตาลทรายไข่ไก่ นมอุ่นนะครับยีสต์ กลิ่นนมเนยครีมนะครับถ้าเพื่อนๆไม่มีไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับแล้วก็น้ำอุ่นนะ เกลือ ที่ขาดไม่ได้เลยก็คือไส้กรอกของเรานะครับเพื่อนๆสามารถใช้ที่เราชอบได้เลยนะครับ โอเคมาเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆควรมีนะครับก็จะเป็นตัวถ้วยตวงตัวนี้นะครับเพื่อนๆมันจะมีอยู่2มันจะเป็นตัวตวงของแห้งแล้วก็ของเหลวด้วยกันเลยนะ ถ้าใครจะทำขนมปังจริงๆเนาะควรจะมีตัวนี้นะครับไม่แพงนะผมซื้อมา25 บาทนะครับตัวนี้ก็ไปหาซื้อกันนะครับผมใช้นี่ในการตวงเลย โอเคผมก็จะใส่น้ำอุ่นลงไปเลยนะครับอันนี้ แล้วก็นมอุ่นครับ น้ำตาลทรายครับ ต่อไปก็จะเป็นยีสต์นะครับผมใช้ตัวนี้นะ2 ช้อนชานะครับ อุ่นอย่างนี้นะ ก็ใส่ไปเลย จากนั้นก็ คนนะครับ ตอนนี้คือการเทสยีสต์นะครับก็ เราจะได้รู้ว่ายีสต์ของเรายังมีชีวิตอยู่หรือเปล่านะครับถ้าใคร มั่นใจว่ายีสต์ตัวเอง ยังใช้งานได้นะครับก็สามารถผสมกับแป้งได้เลยนะครับแต่อันนี้ผมเป็นการ test ยีสต์เนาะ ก็เราจะ test ไว้สัก10 นาทีนะครับเดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับว่าจะเป็นยังไง ครับเพื่อนๆผ่านไป10 นาทีนะตัวยีสต์ของเรามันก็จะขึ้นฟูอย่างนี้นะครับถือว่าใช้ได้นะเป็นแบบนี้เลยแต่ถ้าใครไม่เป็นแบบนี้เพื่อนๆทิ้งเลยนะก็ทำใหม่นะครับ ทำไปยังไงก็ขนมปังก็ไม่ขึ้นฟูนะ โอเคแล้วเราก็จะทำการคนนะครับตัวให้น้ำตาลละลายนะ จากนั้นผมก็จะใส่ไข่ไก่ลงไป1 ฟองนะครับ แล้วก็คนครับ จากนั้นก็ตามด้วยกลิ่นนมเนยครีมนะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีกลิ่นนี้ก็สามารถใช้กลิ่นวานิลาได้นะครับ แต่ถ้าไม่มีก็ไม่ต้องใส่นะ ก็จะใส่ไป 1 ช้อนเลยนะ แล้วก็คนให้เข้ากันนะครับ หอมมากๆเลยนะครับ อันนี้เราก็พักส่วนนี้ไปก่อนนะครับ จากนั้นเรามาดูในส่วนของแห้งกันนะครับเพื่อนๆ ก็จะมีแป้งของเรานะครับ เป็นแป้งสาลีอเนกประสงค์นะ ผมก็จะใส่เกลือลงไปนะครับ เท่านี้เนาะ จากนั้นก็คนนะครับให้เข้ากัน ให้ตัว เกลือเข้ากับตัวแป้งนะครับ วันนี้ผมจะใช้เครื่องผสมอาหารนะครับเพื่อนๆในการนวดแป้งของเราเนาะ โอเค ครับเพื่อนๆผมก็จะใช้เครื่องผสมอาหารอเนกประสงค์นะครับของเจ้าสัวนะครับ ตัวนี้นะครับขนาด 4.5 ลิตรนะครับ แรงดันแล้วก็กำลังไฟนะครับอยู่ที่ 220 โวลต์แล้วก็ 1,000 วัตต์นะครับ เครื่องนี้ดีมากๆเลยนะครับเพื่อนๆทุ่นแรงผมไปได้เยอะมากๆเลยนะครับ มือใหม่ที่จะหัดทำขนมปังนะครับ ควรจะมีเจ้าตัวเครื่องนี้ไว้ใช้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้นะครับ ถ้าใครสนใจ อันนี้ผมก็จะใส่ตัว อ่างผสมเข้าไปเลยนะครับ มันจะมีที่ล็อกนะ เพื่อนๆก็หมุน แล้วก็เอาอันนี้ลงไปนะครับ ตัวนี้มันก็จะเป็นตัวล็อกนะครับ เราก็กดตรงนี้ขึ้น แล้วก็เอาอันนี้ลงไปนะครับ จากนั้นก็กดกลับไปคืนนะครับ เพื่อให้มันล็อกนะ โอเคครับเพื่อนๆ จากนั้นนะครับ เราก็จะเปิดเครื่องนะ เอาเป็นระดับ1ก่อนนะ โอเค จากนั้นเราก็จะเทตัว ในส่วนของเหลวลงไปเลยนะครับ ค่อยๆเทนะ อย่าเทหมดนะ โอเค พอหมดแล้วนะครับ เราก็จะให้เครื่องทำงานไปนะครับ เป็นเวลาประมาณ 10 นาทีเนาะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ หลังจากที่ครบ 10 นาทีแล้วนะ เราก็จะมา เอาอันนี้ออกมา จากนั้นนะครับ เราก็จะใส่เนยลงไปนะครับ 1 ช้อน อันนี้เป็นเนย อุณหภูมิห้องนะครับ ผมจะใช้ประมาณนี้เลยนะ ปูนๆแบบนี้เลยนะครับ ประมาณนี้ ก็จะใส่ลงไปเลยนะครับ ไข่ กระจายตัวหน่อยนะ แล้วก็ใส่ลงไป โอเคครับเพื่อนๆ จากนั้นนะครับ เราก็จะเอาตรงนี้ ล็อกไว้นะครับ ผมก็จะเปิดความเร็วไปอยู่ที่ 3 นะครับเพื่อนๆ แล้วก็ปั่นต่อไปเป็นเวลา 20 นาทีนะครับ 20 นาทีแล้วนะครับ เรามาดูกันนะว่าเป็นยังไง ปิดเครื่องเลยนะ โอเค เนื้อแป้งของเราสังเกตได้ว่ามันจะเนียนๆมากเลยนะ เพื่อนๆก็เอานิ้วแตะแบบนี้ ถ้าไม่ติดมือก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ไม่ติดมือนะ ใช้ได้ อันนี้ผมก็จะพอแค่นี้นะครับ เอาออกก่อน โอ้เนื้อเนียนมากๆเลยนะครับเพื่อนๆดูสังเกตตรงนี้นะ แล้วผมก็จะหยิบขึ้นมาแบบนี้ พอเราขึงแบบนี้นะครับ มันก็จะเป็นฟิล์ม เพื่อนๆก็ค่อยๆขึงนะ ดู แล้วก็เอานิ้วแตะๆอยู่นี้ก็แบบนี้ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะครับ ฟิล์มไม่ขาดเนาะ ก็แบบนั้นก็ทำแบบนี้นะครับเพื่อนๆ นี่ แล้วก็เอาวางกลับไปที่เดิมนะครับ แล้วก็ผมก็จะพักแป้งในนี้เลยนะครับเพื่อนๆ พักไว้ประมาณ 40 นาทีนะครับ แล้วก็หาของมาคลุมไว้นะ ครับเพื่อนๆหลังจากที่ว่าครบ 40 นาทีแล้วนะครับ ก็จะได้ประมาณนี้เลยนะครับเนื้อเนาะ นุ่มมากเลยนะ แล้วก็เราก็เอานิ้วของเรานะครับจิ้มลงไป ก็ถ้ามันไม่เด้งขึ้นมาคืนก็แสดงว่าใช้ได้นะครับ จากนั้นก็ทำการไล่ลมเลย ทำการเอาออกมาเลยนะครับ อันนี้ผมก็จะโรยแป้งสักนิดนึงนะ ไม่ต้องโรยเยอะนะ ทำนิดเดียวนะครับ แค่นี้ ประมาณนี้นะครับ ไม่ต้องโรยเยอะ เนื้อเนียนมากๆเลย แล้วก็ทำแบบนี้นะ โอเค แล้วก็จะใช้ไม้นะครับขึงแบบนี้ ไล่ลม จากนั้นก็ทำการตัดนะครับเพื่อนๆแบ่งครึ่งก่อนเนาะอย่างนี้ อันนี้ก็แล้วแต่นะครับว่าจะเอาชิ้นเท่าไหร่ผมก็จะแบ่งไป แล้วเราก็จะเอามาทีละอันก่อนนะ อันนี้ผมก็จะใส่ไส้กรอกลงไปแบบนี้เลยนะครับ จากนั้นผมก็จะตัดตรงนี้ ลวดลายเราสามารถปรับเปลี่ยนของเราได้เองเลยนะครับเพื่อนๆไม่จำเป็นต้องเป็นแบบผมนะ ก็เราก็จะม้วนเข้าไปเลย แบบนี้นะครับ ฝั่งที่สอง ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ถ้ามัน ติดไม้ก็เอาอันนั้นแป้งอะทาตรงไม้ก็ได้ ใส่กล่องไปเหมือนเดิมนะครับ นี่แบบนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมขอตัวไปทำก่อนนะ เดี๋ยวเรากลับมาดูกันนะครับ โอเคครับเพื่อนๆพอได้แบบนี้เสร็จแล้วนะครับ ผมก็จะนำมาแป้งมาใส่ไว้นะครับ เห็นไหม อันนี้คือการพักแป้งนะครับ ผมไม่มีที่พักเนาะ ผมก็จะพักแบบนี้แหละ เพราะว่าพักแล้วก็จะได้อบเลยนะครับ จากนั้นก็จะใส่เข้าไปในนี้เลยนะครับ โอเค แล้วก็พักทิ้งไว้นะครับเพื่อนๆประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับ โอเค เดี๋ยวเราค่อยกลับมาดูกันนะครับ ครับเพื่อนๆพอครบเวลา30นาทีแล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง ครึ่งชั่วโมงนะอันเนี้ย ก็มันก็จะขึ้นฟูประมาณนี้นะครับ ก็เป็น2เท่าแล้วเนาะ จากนั้นนะครับผมก็จะใช้ตัวนี้นะครับ เป็นไข่แดงนะครับ ผสมกับนมเนาะ ไว้ทาหน้านะครับ โอเค ตัวนี้เลย ก็ทาเลยนะครับ เอาให้ทั่วเลย โอเค จากนั้นนะครับก็นำเข้าไปในเครื่องเลย จากนั้นนะครับเราก็จะเปิดเครื่องเลยนะครับเพื่อนๆ เราก็กดมาที่ M นะครับ เรามาเลือกตรงนี้นะ เป็นขนมเนี่ยนะครับ แล้วก็ใช้ไฟอยู่ที่ 160 องศานะครับ เป็นเวลา 5 นาทีนะครับ โอเค แล้วก็เริ่มทำงานเลยนะครับ ครับเพื่อนๆพอครบเวลา 5 นาทีนะครับ อันนี้ไฟ 160 องศานะ ก็จะมาเปิดดูก่อนนะครับว่าเป็นยังไง โห อันนี้ขนมก็เดี๋ยวนะ นุ่มเลยนะครับเพื่อนๆ แล้วผมจะเอาเข้าไปอีกนะครับ แล้วก็ผมจะใช้ไฟ 120 องศานะครับ เป็นเวลา 5 นาทีอีกรอบหนึ่งนะครับ เหมือนเดิมนะครับ เปิดแล้วก็เลือกเลย แล้วก็ลดอุณหภูมิลงมาเป็น 120 องศานะ ใช้เวลา 5 นาทีเหมือนเดิม โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่ว่า5 นาทีเนาะก็เสร็จแล้วนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะว่าเป็นยังไง นี่สีสวยมากๆเลยนะครับเพื่อนๆ เดี๋ยวผมก็จะใช้ตัว เนยนะครับ ในการทาหน้านะ ถ้าใครไม่ทาไม่เป็นไรนะ หน้ามันก็เงาอยู่นะแต่ว่าผมทาอีก สวยมากๆเลยนะครับ แล้วก็นุ่มมากๆเลยครับเพื่อนๆจะทาไป ทำให้หน้าตัวขนมปังมันเงานะครับ โอเค อันนี้ก็ได้แล้วนะครับเพื่อนๆก็เสร็จแล้วนะ ผมใช้ในการอบ 160 องศา 5 นาทีนะครับ แล้วก็ 120 องศา 5 นาทีนะครับ ก็เป็น 2 รอบเนาะ ก็ได้เนื้อขนมแบบนี้เลยมาเลยนะครับ เดี๋ยวเราจะพักให้เย็นก่อนนะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเนื้อขนมเป็นยังไงนะครับ โอเคครับเพื่อนๆหลังจากที่ว่ามันคลายความร้อนออกไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าเนื้อขนมปังเป็นยังไง อันนี้นะครับ ดูนะ ดูความแบบว่านุ่มของมันนะครับ มันจะฟูขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับ ถ้าเรากดแบบนี้ นี่มันมีไส้กรอกด้วยนะ จะแกะให้ดู นี่ เนื้อขนมปังนุ่มมากๆนะครับเพื่อนๆดูนะ ผมจะให้ดูใยตรงขนมปัง นี่ โหอันนี้ก็ทำกินทำขายได้เลยนะครับเพื่อนๆก็ยังไงก็ลองไปทำทานกันดูนะครับในส่วนของตัวเครื่องผสมอาหารอเนกประสงค์นะครับก็ถ้าใครสนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ที่ใต้คลิปนี้นะถ้าเพื่อนๆสนใจก็สามารถคลิกลิงก์ข้างล่างนี้ไปสั่งซื้อเลยนะครับ โอเคยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ